มวยไทยกำลังสร้างชื่อเสียงระดับโลกอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่นานก่อนหน้านี้ คนไทยเราเพิ่งได้รับโกลเด้นบอยคืน ล่าสุดก็ได้มีเรื่องให้ดีใจอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้มวยไทยได้รับอนุมัติให้จัดแข่งสาธิตในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งใกล้จะได้บรรจุในโอลิมปิก ที่ก่อนหน้านี้มวยไทยได้รับการบรรจุในการแข่งขันยูโรเปียนเกมในปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีหน่วยงานหลักที่ได้ทำหน้าที่ผลักดันมวยไทย หรือไทยบ็อกซิ่งไปสู่โอลิมปิก หรือสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ ไอ เอฟ เอ็ม เอ International Federation of Muay Thai Association ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไอ เอฟ เอ็ม เอ ก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อขึ้นสู่โอลิมปิก โดยได้ยื่นเรื่องต่อวาดา หรือ World Anti-Doping Agency หรือองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก เพื่อให้พิจารณารับรองว่านักกีฬามวยไทยไม่มีการใช้สารต้องห้าม หรือสารกระตุ้น ซึ่งทั้งหมดนั้นผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยและหลังจากนั้น ไอ เอฟ เอ็ม เอ ก็ได้เข้าเป็นสมาชิกสมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติ จี เอ ไอ เอส เอฟ Global Association of International Sports Federations ซึ่งเดิมก็คือ Sport Accord ซึ่งเป็นองค์กรกีฬานานาชาติที่ประกอบด้วยสหพันธ์กีฬานานาชาติชนิดต่างๆ ที่เป็นอิสระ รวมถึงองค์กรกีฬาสากล และองค์กรจัดการแข่งขันกีฬาอื่นๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกันตามมาด้วยการเข้าเป็นสมาชิกของ เอ ไอ เอ็ม เอส Alliance of Independent Recognized Members of Sport ซึ่งเป็นตัวแทนของสหพันธ์นานาชาติจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย ที่จะได้ผ่านการพิจารณาของสเตฟาน ฟ็อกซ์ ที่เป็นประธานของ เอ ไอ เอ็ม เอส แต่ว่า ไอ เอฟ เอ็ม เอ ก็ทำได้สำเร็จ ซึ่งล่าสุดมวยไทยได้ผ่าน เอ ไอ เอ็ม เอส ขึ้นไปสู่การพิจารณาของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ ไอ โอ ซี International Olympic Committee เพื่อเตรียมบรรจุอยู่ในกีฬาโอลิมปิก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กรุงโตเกียว ประชุมสมัชชาใหญ่คณะกรรมการโอลิมปิกสากล ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็ได้มีการลงมติอย่างเป็นทางการ ให้สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ ให้เป็นสหพันธ์กีฬานานาชาติอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นการปูทางไปสู่การบรรจุ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในอนาคตอันใกล้นี้ โดยมีบางคนก็ได้วิเคราะห์ว่าในส่วนของกุนคาเมร์ที่เป็นการก๊อปปี้มวยไทย ตรงนี้เขาไม่ไปเข้าร่วมด้วยหรอกครับ มวยไทยสร้างสนามมาตรฐานสากล ก่อนที่ข้างบ้านเขาจะได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสซะอีก ซึ่งนี่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นไปทั่วโลกว่าประเทศไทยนั้นเป็นต้นฉบับ ส่วนที่ประเทศข้างๆเขาออกมาโพสต์ทำท่าแปลกๆ เป็นการเลียนแบบหนังองค์บาก ทำเป็นตุเป็นตะ แล้วก็ตั้งสำนักสอน มีการกรีดร้องเสียงดัง มีผู้มองว่ากีฬานั้นคงจะไม่ผ่านขั้นตอนอะไรเลยสักอย่าง จะได้จัดในกีฬาซีเกมทุกครั้งหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเลย สมาคมกุนขแมร์ก็มีอยู่หยิบมือเดียว สำหรับคนที่นั่นเขาจะไปอยู่ในประเทศไหน ใครจะผลักดันให้ไปถึงโอลิมปิก ดูแล้วก็ไม่มีทางน่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าถ้าพิจารณาแล้วเหมือนกับลักษณะของกีฬาจะซ้ำกับมวยไทย ต่างชาติก็น่าจะไม่ยอมรับ เหมือนกับเทควันโดของเกาหลีเหนือก็ไม่สามารถไปจัดโอลิมปิกได้เช่นกัน บางคนก็บอกนะคะว่าเอ๊ะแปลกใจจังเลย จริงๆฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นคนแนะนำมวยไทยให้ยุโรปรู้จักนะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว ผ่านทหารไทยที่ไปประจำการที่นั่นแหละ มีการจัดงานมวยไทยแล้วก็แข่งขันกัน ฝรั่งเศสเขาชอบมวยไทยมากๆ ถึงขนาดว่าตำรวจที่นั่นต้องเรียนมวยไทย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้บรรจุเป็นวิชาเรียนอยู่ในโรงเรียนด้วยหรือเปล่า แต่ว่ามวยไทยเนี่ยหลายๆประเทศเขาชอบมากๆเลยดูแล้วมวยไทยของเราเนี่ยน่าเชื่อถือในระดับโลกอยู่แล้วแหละ เพราะทุกอย่างเราทำแบบเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็เป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก ไม่เหมือนกับบางประเทศ เหมือนกับว่าออกมาพูดอย่างเดียวว่าตัวเองเป็นต้นตำรับ แต่ว่าจริงๆแล้วทั่วโลกแทบจะไม่มีใครรู้จักเลย หลายๆคนนะคะมองว่าเรื่องนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ที่ตอนนี้มวยไทยมีโอกาสได้ไปจัดกีฬาสาธิตที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนักกีฬาไทยจะได้ไปเฉิดฉายบนเวทีระดับโลกแล้ว ประสบนิกรชาวไทยทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามวยไทยเนี่ยมีติดตรงกติกาการนับคะแนนค่ะ หากจะตัดสินจากความรู้สึกได้เปรียบเสียเปรียบ คงจะไม่สามารถนำไปใช้ในการตัดสินได้ เรื่องนี้ก็ยังคงมีการถกเถียงกันอยู่ ว่ากติกาที่เป็นมาตรฐานนั้นควรจะเป็นแบบใดกันแน่ ซึ่งจริงๆ ประเทศไทยมีโอกาสจะได้เหรียญทองโอลิมปิกเพิ่มจากกีฬามวยไทยเลย ถ้าเกิดได้เข้าไปแข่งขันโอลิมปิกจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเป็นความพยายามของคนไทย ต้องขอบคุณ ไอ เอฟ เอ็ม เอ ที่ปกป้องมวยไทย แล้วก็พยายามผลักดันมวยไทยให้ไปอยู่ในระดับโลก ซึ่งในงานนี้นะคะ หลังจากมีการประกาศข่าวดีว่ามวยไทยได้รับอนุญาตให้ไปจัดแข่งขันสาธิต ระหว่างการแข่งขันโอลิมปิกเกม ประเดิม ยี่สิบสี่ ชาติ โดยจะต้องมีการแสดงไหว้ครูและปี่กลอง โดยคุณบัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักมวยไทยชื่อดัง จะร่วมคณะไปสาธิตในปารีส สองพั พันยี่สิบสี่ นี้ด้วย โดยถือว่าข่าวดีนี้เป็นบันไดก้าวแรกในการสานฝันคนไทย เพื่อผลักดันมวยไทยให้บรรจุการแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์ฤดูร้อน ซึ่งตอนนี้หลายๆคนกำลังพูดถึง บอกว่ารู้สึกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ ไม่มีอะไรจะดีใจไปมากกว่ามวยไทย จะได้บรรจุในกีฬาโอลิมปิกแล้ว ขอให้มวยไทยได้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกสำเร็จด้วยเถอะ จะได้บรรจุในกีฬาโอลิมปิกครั้งถัดไปเลยบางคอมเมนต์ก็มองว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รัฐบาลจะต้องช่วยกันผลักดัน ให้ได้ไปสาธิตโอลิมปิก และมีคุณบัวขาว ซึ่งเป็นนักมวยไทยชื่อดังที่คนทุกชาตินั้นยอมรับ มีโอกาสแน่นอนที่มวยไทยจะได้บรรจุในโอลิมปิก ขอให้คราวนี้สำเร็จ จะได้ไปโชว์ศิลปะมวยไทย ให้ทั่วโลกนั้นได้เห็น ส่วนข้างบ้านนั้น จริงๆเขาเห็นมานานแล้ว แต่จะได้รู้ซึ้งสักทีว่าแข็งแกร่งของแท้จะต้องเป็นมวยไทยเท่านั้น บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นข่าวที่ดีที่สุดในรอบปีเลย ดีใจมากๆ รู้สึกดีใจ เหมือนกับว่าวันที่รอคอยได้มาถึงแล้ว ขอชื่นชม ไอ เอฟ เอ็ม เอ จริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าต้องขอขอบคุณนักมวยไทยรุ่นเก่าทุกๆท่าน ที่ช่วยสร้างและก็ปูทางให้นักมวยรุ่นใหม่ จนมีโอกาสดีๆในวันนี้ สุดยอดเลย มวยไทยนั้นเยี่ยมยอดแล้วก็ดังไกลไปอีกครั้ง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแอบกังวลจังเลย ว่าประเทศเพื่อนบ้านเขาจะมาขอแจมหรือเปล่า ตำรับของเขายังไม่ได้ไปไหนเลย แบบนี้เดี๋ยวต้องมาเกาะกระแสมวยไทยอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าข้างบ้านเนี่ย เขาอาจจะพยายามออกกำลังกายอยู่ เตรียมฟิต เผื่อจะเข้ามายื่นขอสมัครเป็นมวยไทยตอนนี้ แต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าจะได้เข้าไปแข่งระดับโลกหรือเปล่า เพราะว่ากีฬามวยไทยจะต้องเป็นของคนไทยเท่านั้น ส่วนประเทศอื่นที่จะพยายามมาเรียนรู้มวยไทย จะยังไงก็ไม่ใช่คนไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่ากว่ามวยไทยจะมาถึงจุดนี้ จะต้องใช้เวลานานมากๆ ไม่ใช่ว่าเหมือนประเทศข้างๆ ที่แค่ใช้วิธีเปลี่ยนชื่อ แล้วก็พยายามจะลอกเลียนแบบศิลปะไทย กติกาไทย เชื่อว่าเดี๋ยวเถอะอีกไม่นานคงจะต้องมาขอแจม เหมือนกับการขอวัฒนธรรมร่วมอย่างแน่นอน เห็นไทยโกอินเตอร์ไปไม่ได้ แต่ก็ในฐานะคนไทยรู้สึกดีใจมากๆ รอมานานกว่ามวยไทยจะได้รับความสนใจจากสหพันธ์โอลิมปิก คราวนี้นักกีฬาไทยก็จะได้ร่ำรวยกันทั่วหน้าแล้ว